สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาพระชัยสี่มุมเมืองเป็นเนื้อเงินออกปีพ.ศ. 2511 เป็นพิมพ์หน้าใหญ่ตอก 1 โค้ดนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับพระเครื่องที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการเราเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวองค์พระเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดสังกตินะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับแตกเป็นแนวนอนนะครับผมบริเวณตรงท้ององค์พระนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดสังกตินะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับเป็นแนวนอนนะครับผมเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมานะครับผมบริเวณตรงท้ององค์พระอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงฐานองค์พระนะครับผมมุมล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีขีดเป็นแนวนอนนะครับผมติดกับเส้นลวดฐานนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดฐานนะครับผมมุมล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นฐานอยู่บริเวณตรงนี้นะจะติดกับเส้นลวดฐานนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงใบหูท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยตรงพื้นด้านในเนี่ยตรงร่องน้ำเนี่ยจะมีขีดเป็นแนวนอนนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นใบหูท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะครับผมตรงร่องน้ำด้านในเนี่ยเห็นไหมครับจะมีขีดนะครับผมเป็นแนวนอนนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมือองค์พระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยด้านใต้เนี่ยจะมีเส้นลวดโค้งๆอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงนิ้วมือท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะครับผมด้านใต้เนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับโค้งๆอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะจะต้องเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงนิ้วเท้าท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมด้านใต้เนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาบางๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงนิ้วเท้าท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยด้านใต้เนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับบางๆนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่5ในการพิจารณาของผมนะจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะใบหน้าองค์พระกันบริเวณตรงใบหน้าองค์พระนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วเม็ดพระศกเนี่ยเห็นไหมจะเป็นเม็ดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวองค์พระกันบริเวณตรงพื้นผิวองค์พระนะครับผมก็จะเป็นรอยเนินๆนะครับตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะอันนี้ก็คือมุมนะครับตรงกลางนะครับผมบริเวณนะลำตัวองค์พระนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงฐานนะครับผมเห็นไหมครับเส้นลวดฐานเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้ พื้นในเส้นลวดฐานเนี่ยบริเวณฐานเนี่ยจะเป็นรอยเนินๆลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะด้านหลังกัน บริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงฐานนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงพื้นฐานเนี่ยจะมีร่องนะครับผมเป็นร่องน้ำนะครับแนวนอนลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นฐานนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงฐานองค์พระเนี่ยบริเวณตรงนี้จะเป็นร่องน้ำนะครับแนวนอนนะครับยาวลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเม็ดไข่ปลานะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงร่องน้ำตรงนี้นะจะมีเส้นลวดบางๆนะครับคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงเม็ดไข่ปลาบริเวณตรงนี้ตรงร่องน้ำนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับบางๆนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะที่2ในการพิจารณามุมด้านหลังของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดสังกตินะครับผมตรงมุมด้านหลังนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกบางๆนะครับผมเป็นเส้นลวดแนวเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดสังกตินะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะจะต้องเป็นเส้นลวดเฉียงนะครับผมคมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเม็ดไข่ปลานะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมตรงพื้นเม็ดไข่ปลาเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาบางๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเม็ดไข่ปลานะครับผมตรงมุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงพื้นเม็ดไข่ปลาเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาบางๆนะครับคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะจะต้องเป็นเส้นลวดคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเม็ดไข่ปลานะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงลงมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเม็ดไข่ปลานะครับผมมุมตรงกลางฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่5ในการพิจารณาของผมนะจะต้องเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะเม็ดพระสงฆ์นะครับมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมตรงมุมด้านหลังนะครับผมตรงเม็ดพระสงฆ์เนี่ยเห็นไหมครับก็จะเป็นเม็ดนะครับลอยคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมลักษณะเนี่ยเม็ดเนี่ยเขาจะเด้งขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณนะพื้นผิวองค์พระกันบริเวณนะครับผมตรงพื้นผิวองค์พระเนี่ยก็จะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีรอยเหนอะลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมบริเวณองค์พระมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณนะครับผมตรงเม็ดนะครับไข่ปลาฐานองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเม็ดนะครับคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับก็จะมีเม็ดแบนๆนะครับผมตามเม็ดลักษณะแบบนี้ปั๊มเขาจะแบนลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมเส้นลวดฐานนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะจุดสังเกตที่ผมบอกนะครับผมเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะด้านข้างนะครับผมการปั๊มองค์พระกันบริเวณด้านข้างนะครับผมตรงมุมด้านบนฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างปั๊มแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมด้านข้างนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางเห็นไหมครับจะเป็นรอยแต่งตะไบเยอะๆลักษณะแบบนี้นะครับผมในความเข้าใจของผมเนี่ยก็คือการเก็บงานนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงฐานนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมตรงมุมด้านบนนะครับผมฝั่งขวาบริเวณตรงมุมด้านบนฝั่งขวานะครับผมก็จะเป็นข้างปั๊มแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงกลางนะครับผมลักษณะนะครับการปั๊มแต่งตะไบเนี่ยก็คือการเก็บงานลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงฐานมุมล่างนะครับผมลักษณะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงฐานนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงฐานท่านนะครับผมก็จะเป็นรอยแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีต่อโค้ดนะครับผมบริเวณตรงโค้ดเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะการต่อโค้ดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือมุมนะครับมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณรอยตะไบนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ